สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ทำอย่างไรให้ภาพสวย และวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องน้ำหนักแสงเงา เรื่องของการลงแสงเงาด้วยเส้นค่ะ และเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะ เรามารู้จักกับมาตรฐานการเรียนรู้กันก่อนนะคะ มาตรฐานส1.1 นะคะ สร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ คุณค่างานทัศนศิลป์ ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่องานศิลปะอย่างอิสระ ชื่นชม และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อไปตัวชี้วัดนะคะ บรรยายลักษณะของภาพ โดยเน้นเรื่องการจัดระยะ ความลึก น้ำหนัก และแสงเงาในภาพค่ะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ 1 ค่ะ อธิบายลักษณะของน้ำหนักแสงเงาในงานทัศนศิลป์ได้ค่ะ 2 ค่ะ วาดภาพโดยลงแสงเงาด้วยเส้นค่ะ และ 3 ค่ะ เห็นความสำคัญของการลงน้ำหนักแสงเงาในงานทัศนศิลป์ค่ะ ว้าว วันนี้นะคะคุณครูมีภาพสวยๆนะคะ มาฝากนักเรียน เห็นอะไรกันบ้างคะ โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ เราเห็นท้องฟ้าที่ดูสวยงามไหม โอ้โห สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ เห็นอะไรอีกคะ เห็นดอกไม้ใช่ไหมคะ เห็น ทุ่งหญ้าด้วย โอ้โห แล้วนักเรียนเห็นภาพนี้แล้ว นักเรียนรู้สึกสดชื่นไหมคะ เยี่ยมเลยค่ะ เรารู้สึกสดชื่นใช่ไหมคะ เมื่อมองภาพเหล่านี้ แล้วนักเรียนคิดว่าที่เรารู้สึกสดชื่นเนี่ย เพราะอะไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ มีเพื่อนตอบคุณครูนะคะ ว่าเป็นเพราะว่าสีเขียวนะคะ และสีอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สีฟ้านั่นเองนะคะ ที่ดูแล้วสดใสนะคะ ซึ่งเป็นสีที่อยู่ในวรรณะอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ อยู่ในวรรณะเย็นนั่นเอง ทำให้เรารู้สึกถึงความสดใสของภาพนี้นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วนักเรียนพอจะทราบไหมคะ ว่าภาพนี้นั้นดูสมจริงไหม เยี่ยมเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ ก็ดูสวยงามแล้วก็สมจริงด้วย พอจะทราบไหมคะว่าทำไมถึงดูสวยงามแล้วก็สมจริงแบบนี้ เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะน้ำหนักแสงและเงานั่นเอง โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะคะ น้ำหนักแสงเงาในภาพนั่นเองนะคะ ที่ทำให้ภาพนี้นะคะ ดูสวยงาม ดูสมจริงค่ะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็มีภาพมาฝากนะคะ นักเรียนลองดูภาพเหล่านี้สิ นักเรียนเห็นอะไรในภาพบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เราเห็นเด็กๆนะคะกำลังทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะกำลังอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ โอ้โห มีเครื่องเล่นต่างๆด้วย แล้วก็ ใช่แล้วค่ะ มีต้นไม้ต่างๆอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ และนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าภาพนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เยี่ยมเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็ไม่มีน้ำหนักนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูไม่มีมิติด้วย เก่งมากๆเลยนะคะแล้วนักเรียนลองดูสิคะว่าภาพนี้ดูสวยงามสมจริงหรือเปล่าคะ เยี่ยมเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็ดูแล้วไม่เหมือนจริงนั่นเองค่ะ เราไปดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ภาพนี้นักเรียนเห็นอะไรบ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ เราเห็นเด็กๆนะคะกำลังวิ่งเล่นซุกซนอย่างสนุกสนานเลยใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ภาพนี้ค่ะมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เยี่ยมเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็ดูแล้วมีน้ำหนักแสงและเงาในภาพด้วยนะคะ แล้วก็ดูแล้วมีมิติด้วยเก่งมากๆเลยนะคะ บอกคุณครูได้ไหมคะว่าอะไรที่ทำให้ดูแล้วมีมิติ นอกเหนือจากแสงและเงาก็จะมีบ้านนั่นเองนะคะ บ้านเป็นรูปทรงนะคะ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ดูมีมิตินั่นเองเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ภาพนี้ดูสวยงามแล้วก็สมจริงไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ ก็ดูแล้วสวยงามเหมือนจริงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เราลองมาดูภาพทั้งสองภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพที่1และภาพที่2 ทั้งสองภาพนี้นะคะ แตกต่างกันอย่างไรเอ่ย ภาพที่1นะคะ ก็จะดูไม่มีน้ำหนัก ดูไม่มีมิติ ไม่มีแสงเงานั่นเองค่ะ ทำให้ภาพนี้นั้นดูแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ ทำให้ภาพนี้นะคะ ดูแล้วไม่เหมือนจริงนั่นเอง ส่วนภาพที่2นะคะ ก็จะเป็นภาพที่มีน้ำหนัก ดูมีมิติ มีแสงเงา ทำให้ภาพนี้ดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ ทำให้ภาพนี้นะคะ ดูแล้วเหมือนจริงนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ว้าว ภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นอะไรในภาพกันบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราเห็นภาพบ้านนั่นเองค่ะ บ้านหลังนี้นักเรียนชอบไหมคะ ทำไมถึงชอบนะ โห ใช่แล้วค่ะ บ้านหลังนี้หลังใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะ นักเรียนน่าจะชอบกันหลายคนเลย แล้วนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ภาพนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็ดูแล้วไม่มีน้ำหนักนั่นเองนะคะ แล้วก็ดูแล้วไม่มีมิติด้วยนะคะ และนักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าภาพนี้เหมือนจริงหรือว่าไม่เหมือนจริงคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ ก็ดูแล้วไม่เหมือนจริงนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ภาพนี้นักเรียนเห็นอะไรในภาพกันบ้างคะ เยี่ยมเลยค่ะ เราเห็นภาพบ้านนั่นเอง โอ้โห บ้านหลังนี้สวยงามไหม สวยใช่ไหมคะ นักเรียนบอกคุณครูได้ไหมคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง เยี่ยมเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ก็ดูแล้วมีน้ำหนักนะคะ ดูแล้วมีมิติด้วย ทำให้ภาพบ้านหลังนี้นะคะ ดูสวยงามสมจริงไหมคะ หรือว่าไม่สมจริง เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ ก็ดูสมจริงหรือว่าเหมือนจริงนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูภาพทั้งสองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพที่1และภาพที่2ภาพบ้านทั้งสองภาพแตกต่างกันอย่างไรคะ ภาพที่1นะคะ ก็จะเป็นภาพที่ไม่มีน้ำหนัก ดูแล้วไม่มีมิตินะคะ ไม่มีแสงและเงาด้วย ทำให้ภาพบ้านหลังที่1นะคะ ไม่เหมือนจริงนั่นเอง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่2 ภาพที่2นั้นมีน้ำหนักนะคะ ดูแล้วมีมิติ มีแสงและเงาด้วยนะคะ ทำให้ภาพบ้านหลังที่2นี้เหมือนจริงนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ภาพที่สมบูรณ์นะคะ และสวยงามเนี่ยจะต้องมีแสงและเงา เพราะว่าแสงและเงานะคะ ก็จะทำให้ภาพนั้นมีความเหมือนจริง แล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่า แสงเกิดจากอะไรได้บ้างคะ แสงเกิดจากแสงจากดวงอาทิตย์นั่นเอง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ แสงจากดวงจันทร์ค่ะ ต่อไปค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ แสงจากดวงดาวนั่นเอง และสุดท้ายค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ แสงจากหิ่งห้อยนั่นเองค่ะ โอ้โห เก่งกันมากๆเลยนะคะ เราไปดูต่อเลยนะคะ ภาพนี้ล่ะคะ แสงจาก เก่งมากๆเลยค่ะ แสงจากเทียน ต่อไปค่ะ แสงจาก เก่งมากๆเลยค่ะ แสงจากไฟฉายและแสงจากอะไรเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แสงจากหลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ โอ้โห เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนลองร่วมกันวิเคราะห์จำแนก แสงที่มาจากธรรมชาตินะคะ และแสงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้นให้คุณครูหน่อยนะคะ เริ่มจากแสงที่มาจากธรรมชาติค่ะ มีอะไรบ้างนะ เก่งมากๆเลยนะคะ แสงที่มาจากธรรมชาตินะคะ ก็ได้แก่ แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากดวงจันทร์ แสงจากดวงดาว แล้วก็แสงจากหิ่งห้อยนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ แสงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้น มีอะไรบ้างนะ เยี่ยมเลยค่ะ แสงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็ได้แก่แสงจากเทียน แสงจากไฟฉาย แล้วก็แสงจากหลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ขอชื่นชมนักเรียนทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ ดังนั้นนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า แสงสามารถแบ่งออกได้เป็นกี่ประเภทคะ โอ้โห ตอบกันเยอะมากเลยค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แสงนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างนะ เยี่ยมเลยค่ะ มีแสงที่มาจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ แล้วก็ เก่งมากๆเลยค่ะ แสงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อแสงส่องมายังวัตถุนะคะ ส่วนที่ได้รับแสงนั้นก็จะสว่าง มองเห็นได้ชัดเจน ส่วนที่ได้รับแสงน้อยนะคะ ก็จะดูสว่างน้อยลงนั่นเองค่ะ และส่วนที่ไม่ได้รับแสงนะคะ ก็จะมืดนั่นเองค่ะ นักเรียนลองดูรูปแอปเปิลนี้นะคะ ดวงอาทิตย์อยู่ด้านไหนเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะ ก็ไปส่องแสงอยู่ด้านบนซ้ายนั่นเองนะคะ ทำให้ภาพแอปเปิลผลนี้ด้านบนซ้ายเป็นอย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ บนซ้ายของดวงอาทิตย์นั้นก็จะสว่างนั่นเองค่ะ และส่วนอื่นๆล่ะคะ เป็นอย่างไร เยี่ยมเลยค่ะ ส่วนที่ได้รับแสงน้อยลงนะคะ ก็จะสว่างน้อยลงตามลำดับนั่นเองนะคะ และส่วนที่ไม่ได้รับแสงก็จะ เยี่ยมเลยค่ะ ส่วนที่ไม่ได้รับแสงก็จะมืดนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูมีภาพวัตถุทรงกลมนี้มาให้นักเรียนนะคะ ลองสังเกต แล้วลองบอกตำแหน่งคุณครูหน่อยนะคะ ว่ามีแสงและเงาในภาพเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาดูวัตถุทรงกลมนี้กันเลยนะคะ ภาพนี้นะคะ ดวงอาทิตย์ไปส่องแสงสว่างอยู่ด้านไหนเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะ ส่องแสงสว่างอยู่ด้านบนซ้ายนั่นเอง ทำให้แสง เป็นอย่างไรบ้างคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ด้านบนซ้ายนะคะ ก็จะสว่างนั่นเอง และ เยี่ยมเลยค่ะ ส่วนอื่นๆนะคะ ที่ได้รับแสงน้อยลงก็จะสว่างน้อยลงนะคะ และส่วนที่ไม่ได้รับแสงนะคะ ก็จะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ก็จะมืดนั่นเอง นักเรียนลองสังเกตเห็นอะไรในภาพบ้างคะ ที่อยู่ใต้วัตถุทรงกลมนี้ เยี่ยมเลยค่ะ เราเรียกมันว่า เก่งมากๆเลยค่ะ เราเรียกว่าเงาตกทอดนั่นเองค่ะ ดังนั้นนักเรียนพอจะสรุปให้คุณครูฟังได้ไหมคะ ภาพนี้สรุปได้ว่าอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็ทำให้เราเห็นว่าเงานะคะจะเกิดตรงข้ามกับแสงเสมอนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เราลองมาดูภาพนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์เปลี่ยนทิศทางไปอยู่ด้าน ใช่แล้วค่ะ ด้านบนขวานั่นเองนะคะทำให้แสงเงาภาพนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ บนขวานะคะก็จะเป็นด้านที่สว่างนั่นเอง และ ด้านล่างซ้ายนะคะก็จะเป็นด้านที่ได้รับแสงน้อย หรือว่าเป็นด้านที่มืดนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ และด้านล่างนะคะ ล่างซ้ายของเราก็จะเห็นว่ามีเงาอะไรเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ มีเงาตกทอดนั่นเอง ดังนั้นสรุปให้คุณครูฟังอีกครั้งได้ไหมคะ ว่า เก่งมากๆเลยค่ะ ว่าเงานะคะก็จะเกิดตรงข้ามกับแสงเสมอนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ว้าว เรามาดูภาพนี้นะคะ นักเรียนเห็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เราเห็นภาพใบไม้นั่นเอง และเราก็เห็น เก่งมากๆเลยค่ะ เราเห็นเงาตกทอดของใบไม้ด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่าเงาคืออะไรคะ เยี่ยมเลยค่ะ เงานะคะก็คือส่วนที่มืดนะคะ เพราะมีวัตถุบังแสงนั่นเองค่ะทำให้เห็นเป็นรูปของวัตถุนั้นค่ะ แล้วพอจะทราบไหมคะว่าทิศทางของเงานั้นเป็นอย่างไรคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เงานะคะก็จะเกิดตรงข้ามกับแสงเสมอนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ในทางทัศนศิลป์นะคะ การลงแสงและเงานะคะ มีอยู่ 2 วิธีด้วยกัน นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่ามีวิธีอะไรบ้างเอ่ย เยี่ยมเลยค่ะ มีทั้งการลงแสงเงาด้วยเส้น และการลงแสงเงาด้วยสีค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ การลงแสงเงาด้วยเส้น ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะ ของการเรียนรู้เรื่องแสงและเงา เพราะเห็นได้ชัดเจนค่ะ ส่วนอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการเขียนลายเส้นนั้นนะคะ ก็มีหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ปากกา หรือว่าสีเมจิกค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างภาพที่ลงแสงเงานะคะ ด้วยลายเส้นจากอุปกรณ์ต่างๆค่ะ เรามาดูภาพแรกเลยนะคะ นักเรียนลองทายกันดูนะคะว่าเป็นภาพที่ให้แสงและเงานะคะ โดยการใช้อุปกรณ์ใดคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นภาพที่ลงแสงเงานะคะ ด้วยเส้นปากกานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้ ใช้อุปกรณ์อะไรเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็ใช้ลายเส้นจากพู่กันนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพที่ให้ลายเส้นแสงเงานะคะ ด้วยลายเส้นดินสอนั่นเอง และภาพสุดท้ายนะคะ โอ้โห สังเกตว่าเส้นหนามากเลยใช่ไหม มันคืออุปกรณ์อะไรเอ่ย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ก็เป็นภาพนะคะที่ลงแสงเงาด้วยลายเส้นสีเมจิกนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เราลองมาดูขั้นตอนการลงแสงเงานะคะ ด้วยลายเส้นเมื่อแสงส่องมาด้านขวา แบ่งออกเป็น 3 ระยะนะคะ ก็คืออ่อน กลาง เข้ม ดังตัวอย่างค่ะ ว้าว ภาพนกนั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการลงเส้นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ โดยเริ่มจากส่วนหัวนะคะของนกแล้วก็ไล่ลงมานะคะ จนถึงหางในด้านตรงกันข้ามกับแสงนะคะ ภาพนี้นะคะ เงาก็จะอยู่ด้านเก่งมากๆค่ะ อยู่ด้านซ้ายนั่นเอง ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะทำการเพิ่มน้ำหนักเงานะคะ โดยการฝนเส้นเฉียงเนี่ยทับเงาในขั้นตอนแรกลงไปค่ะ และขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะฝนเส้นนะคะ ทับลงไปให้ไขว้กันนะคะ หรือว่าอาจจะฝนทิศทางเดียวกันก็ได้นะคะ ทับลงไปให้มีความเข้มขึ้นนะคะ โดยที่เราก็ควรที่จะไล่ระดับเงานะคะ ให้มีความกลมกลืนกันด้วย ก็จะได้ภาพเงานะคะ ที่มีความสวยงามนั่นเองค่ะ และอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ การลงแสงเงาด้วยลายเส้น เมื่อแสงส่องมาด้านซ้ายค่ะ แบ่งออกเป็น 3 ระยะ เช่นกันค่ะ ดังตัวอย่างนี้ค่ะ ว้าว ภาพนี้นะคะ เป็นภาพคนนั่นเอง ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะลงลายเส้นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ในด้านตรงกันข้ามกับแสง ภาพนี้นะคะ แสงจะเข้าทาง เยี่ยมมากๆเลยค่ะ แสงจะเข้าทางด้านซ้ายนั่นเองนะคะ ดังนั้นเงาของภาพนะคะ ก็จะไปอยู่ด้าน เก่งมากๆเลยค่ะ อยู่ด้านขวานั่นเองนะคะ โดยเราจะเริ่มลงเงานะคะ จากศีรษะนะคะ มาจนถึงเท้าเลยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็จะฝนเส้นเฉียงนะคะ ทับน้ำหนักเงานะคะ ลงไปให้มีความเข้มขึ้น และขั้นตอนที่3นะคะ เราก็จะทำการฝนเส้นทับนะคะ โดยอาจจะฝนเส้นไขว้ก็ได้ หรือว่าฝนไปในทิศทางเดียวกันก็ได้นะคะ เช่นเดียวกับขั้นตอนที่2ค่ะ เพื่อให้ได้น้ำหนักเงาที่เข้มขึ้นนั่นเอง และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ภาพน้ำหนักแสงเงานะคะ ลายเส้นที่มีความสวยงามแล้วก็สมจริงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาถึงช่วงภาระงานชิ้นงานของเราในวันนี้กันเลยนะคะ ภาระงานชิ้นงานของเราในวันนี้ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนสร้างสรรค์ภาพตามจินตนาการนะคะ โดยลงแสงเงาด้วยเส้นดินสอ เมื่อแสงส่องมาด้านขวาค่ะ พร้อมทั้งตั้งชื่อภาพค่ะ ซึ่งเรามีเกณฑ์การประเมินดังนี้นะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนักเรียนพร้อมสำหรับกิจกรรมในวันนี้กันหรือยังคะ โอ้โห น่าจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ และนักเรียนคิดหรือยังคะว่าจะวาดรูปอะไรเอ่ย อย่าลืมนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงแสงและเงา ทิศทางของแสงและเงาให้ถูกต้องเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว นักเรียนเริ่มลงมือวาดภาพระบายสีกันได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย ว้าว แอบเห็นผลงานของนักเรียนนะคะ สวยๆกันทั้งนั้นเลย โอ้โห มีทิศทางของแสงเงา ดูแล้วถูกต้องด้วยนะคะ เหมือนจริงมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลย เอาละค่ะ หลังจากที่เราปฏิบัติกิจกรรมกันเสร็จแล้ว เรามาสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันเลยนะคะ เงานะคะก็คือส่วนที่มืด เพราะมีวัตถุนะคะบังแสงทำให้เราแลเห็นเป็นรูปของวัตถุนั้นค่ะ ซึ่งเงานะคะก็จะเกิดตรงข้ามกับแสงเสมอค่ะ และการลงแสงเงาด้วยเส้นนะคะ ก็เป็นความรู้เบื้องต้นของการเรียนรู้เรื่องแสงและเงา เพราะเห็นได้ชัดเจนนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่นำมาเขียนลายเส้นนั้นก็มีหลายชนิด เช่น ดินสอ ปากกา หรือว่าสีเมจิกค่ะ และวันนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องน้ำหนักแสงเงา การลงแสงเงาด้วยเส้นกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ออกมานำเสนอผลงานของตนเองให้กับเพื่อนนะคะ และคุณครูได้ฟังผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะ โดยที่เพื่อนและคุณครูนะคะ ก็จะร่วมประเมินผลงานของนักเรียน และก็ร่วมกันชื่นชม ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม หลังจากที่เรานำเสนอผลงานเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองประเมินความพึงพอใจของผลงานตัวเองดูซินะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อเป็นการสะท้อนหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นในครั้งต่อไปค่ะ มีตัวแทน ไหมคะ ใครบ้างเอ่ยอยากจะออกมานำเสนอผลงานของตนเองให้กับเพื่อนและคุณครูได้ฟังคะ โอ้โห มีตัวแทนแล้ว เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ขอเชิญนำเสนอผลงานได้เลยนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ โอ้โห ภาพของนักเรียนนะคะมีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีแสงและเงานะคะ ที่มีแสงส่องมาด้านขวาถูกต้องนะคะ ชัดเจนแล้วก็สวยงามสมจริง มีการใช้สีสันนะคะ ที่สวยงามแล้วก็วาดภาพออกมาได้อย่างสร้างสรรค์มากเลยค่ะ ขอชื่นชมนักเรียนที่ออกมานำเสนอในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอชื่นชมนะคะ ในความตั้งใจเรียนของนักเรียนชั้นป .4 ในวันนี้ทุกคนเลยนะคะ ปรบมือให้กับตนเองหน่อยนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีตัวอย่างผลงานของนักเรียนมาให้ชมกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ว้าว ภาพนี้นะคะ เป็นผลงานของเพื่อนๆเราเองนั่นเอง โอ้โห สวยไหมคะ มีการใช้ลายเส้นอะไรเอ่ย ใช้ลายเส้นดินสอนั่นเองนะคะ ทิศทางของแสงและเงาถูกต้องไหมคะ มีดวงอาทิตย์ส่องมาทางด้านขวาดังนั้น ด้านบนขวาของเขาก็เป็นแสงสว่างนั่นเอง แล้วก็ด้านล่างซ้ายก็จะเป็นส่วนที่มืดนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ และวันนี้นะคะหลังจากที่นักเรียนได้นำเสนอผลงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเป็นการทดสอบว่านักเรียนมีความรู้นะคะ ความเข้าใจมากหรือน้อยนะคะ คุณครูก็มีแบบทดสอบนะคะ มาทดสอบนักเรียนเพื่อเป็นการวัดความรู้ของนักเรียนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นักเรียนลองร่วมกันคิดและตอบคำถามเกี่ยวกับแสงและเงาในภาพ แล้วบันทึกลงในตารางดังนี้ค่ะ ตารางนี้นะคะก็จะเป็นตารางการวิเคราะห์แสงและเงาในภาพนะคะ มีภาพมาให้นักเรียนทั้ง 4 รูปนี้นะคะ ให้นักเรียนลองวิเคราะห์ทิศทางของแสงแล้วก็ทิศทางของเงานั่นเองค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ เอาละค่ะ มีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหม ดังนั้นเราไปฟังแนวคำตอบพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูแนวคำตอบกันเลยนะคะ วิเคราะห์แสงและเงาในภาพได้ดังนี้ค่ะ ภาพที่ 1 ภาพต้นไม้นะคะ ทิศทางของแสง แสงส่องด้านขวานั่นเอง ทิศทางของเงาค่ะ ก็จะไปอยู่ด้านซ้าย ภาพที่2นะคะ เป็นภาพลูกอม แสงส่องด้านซ้ายนะคะ ทิศทางของเงาก็จะไปอยู่ด้านขวานั่นเองค่ะ และภาพที่3ค่ะ ภาพแอปเปิลแสงส่องด้านขวา ทิศทางของเงานะคะ ก็จะไปอยู่ด้านซ้าย และภาพสุดท้ายค่ะ ภาพดินสอ แสงส่องทางด้านซ้าย ทิศทางของเงาค่ะ ก็จะไปอยู่ที่ด้านขวานั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ดังนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่าเป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เราจะสรุปกันได้ว่าเงานะคะก็จะไปเกิดตรงข้ามกับแสงเสมอนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงชวนคิดชวนตอบของเราในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีคำถามมาให้นักเรียนลองทดสอบกันนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ข้อแรกค่ะ แสงจากธรรมชาติเกิดจากสิ่งใดคะ 3 2 1 ค่ะ หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ คำตอบก็คือ ข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ แสงจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 แสงจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น คือข้อใดคะ 3 2 1 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยนะคะ คำตอบก็คือ ข้อที่ 4 นั่นเองค่ะ แสงจากไฟฉายนะคะ ก็คือแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดเกี่ยวข้องกับภาพนี้ 3 2 1 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยนะคะ คำตอบก็คือ ภาพที่ให้แสงและเงาโดยหลายเส้นนั่นเองค่ะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกันทุกข้อเลยใช่ไหม โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักแสงเงา การลงแสงเงาด้วยเส้นกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ในการเรียนวิชาทัศนศิลป์ในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะก็สามารถที่จะนำผลงานของนักเรียนที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ไปเผยแพร่ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางช่องทาง LINE ผ่านทาง Facebook Instagram หรือว่าทาง YouTube นะคะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจจะศึกษาต่อไปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาในหน่วยที่ 4 ของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ และเรานะคะมาพบกับคุณครูกัญญวีได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ